สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาให้มวยรักมวยชอบนะครับศึกเก้ามวยดีวิถีไทย ถ่ายทอดสดทางช่องเก้านะครับเวลาประมาณบ่ายสามโมงเป็นต้นไป และอีกศึกก็จะเป็นศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง เจ เค สิบแปด นะครับเวลาประมาณห้าโมงครึ่ง นี่เป็นสองรายการที่ผมจะมาวิเคราะห์วันนี้นะครับ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ แอท พี เค สองสี่ นะครับเป็นไลน์พักยกระบบอัตโนมัติ แอท พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย แอท พี เค สองสี่ สิ่งดีที่ผมแนะนำนะครับมีราคาเรทเปิดมาก่อนวันชกสองวันสามวัน มีราคาเรทเปิดมาหลังกันชั่งน้ำหนัก มีราคาสดๆจากขอบเวทีให้ดูด้วยนะครับ ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีก็เลยแนะนำแฟนคลับเข้าไปสัมผัสกัน หากไปสมัครแล้วติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะครับโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์นะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ผมพร้อมให้คำแนะนำทุกๆท่านเลยนะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้น เก้ามวยดีวิถีไทยถ่ายทอดสดทางช่องเก้านะครับคู่แรกนั้นปืนบุมเด็กเซียน พบกับทางด้านยอดศึกสอสุนันท์นะครับ เรทเปิดมาทางด้านยอดศึกเป็นต่อสิบเก้าคู่นี้น่าลงทุนรองครับ เจ้าปืนหรือเจ้ารางปืนเนี่ยเขาใกล้เคียงกัน มวยคู่นี้รองแล้วมีโอกาสได้ออกตัวบังทุนเล่นระวังหน่อยนะครับ มวยคู่นี้มีโอกาสนับนอกถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คู่แรกเปิดหัวมาอันตรายนะครับคู่ที่สองเก้ามงคลสอสมนึกกับทางด้านสิงห์พยัคฆ์ เก้ามงคลนี้จากนางรอง บุรีรัมย์นะครับซ้อมอยู่กับพี่นึกที่นางรองนะครับส่วนสิงห์พยัคฆ์นี่ก็หนักแรง เขาเกมเช่นเดียวกัน คู่นี้ผมก็ยังชอบไปที่เก้ามงคลสอสมนึกมีศอกคมกริบ ลุ้นนับน็อกได้เช่นเดียวกันแต่ว่าคู่นี้ใครพลาดเป็นหล่นนะครับมีโอกาสลุ้นนับน็อกถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน คู่หนึ่งคู่สองนี้ลุ้นนับน็อกได้ทั้งคู่หน้าตู้เล่นนับน็อกได้เล่นไปนะครับ คู่ที่สามสอนศึกกอกรรมนาถกับซัมป่างามพอประมุข คู่นี้สอนศึกสูงยาวนะครับเข่าแหลม แต่ว่าความมั่นคงเป็นรองซัมป่างามตัวเล็กแต่ว่าหมัดหนักศอกคมความมั่นคงดีกว่าต้นๆลุ้นน้ำน็อกได้ด้วย ผมชอบที่ซัมป่างามพอประมุขครับคู่ที่สามรายการ คู่เอกของรายการวันนี้ทวนกองกรรมนาถเจอกับประจันบานสจวชิตแปดริ้ว เรทเปิดมาทางด้านประจันบานเป็นต่ออยู่ที่สิบเก้าหน้าลงทุนรองครับ ทวนกอกรรมนาถสูงยาวแต่ว่าหยุดไปนานนิดนึงวันนี้กลับมาให้ใจไว้ หน้าลงทุนรองครับทวนกอกรรมนาถ สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกชอบไปที่ปืนบุมเด็กเซียนหน้าลงทุนรอง คู่ที่สองชอบไปที่เก้ามงคลสอสมนึก หมัดหนักศอกคมลุ้นนับนอกได้ คู่หนึ่งกับคู่สองโอกาสนับนอกถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คู่ที่สามชอบไปที่ซัมปางามปอประมุก และปิดท้ายรายการด้วยลงทุนรองไปที่ตวนก่อกำปานาตนะครับ ต่อไปมาดูศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง เจ เค สิบแปด คู่แรกนั้นสะเดาทองนุ้ยศรีเมืองเจอกับจอมโหดดาบลันสารคาม สะเดาทองนี่ขวางหน้าดันแทงแข็งแกร่ง จอมโหดนี่อาวุธหลากหลายแต่ว่าความมั่นคงน้อย วันนี้ก็ยังน่ารอง มองว่าน่ารองไปที่จอมโหดดาบลันสารคาม มีโอกาสพลิกกลับมาเป็นต่อได้นะครับ ผมชอบไปที่จอมโหดดาบลันสารคาม คู่ที่สองโชคชัยชาญสมเงินการช่างเจอกับเพชรลุงโลดเกียรติวินัย คู่นี้ผมชอบไปที่โชคชัยชาญสองเงินการช่างครับน่าจะเบียดผ่านท้ายๆ คู่ที่สามนะครับขุนศึกเพชรยินดีคาเดมี่เจอกับชรันดาบลันสารคาม ขุนศึกหนักแรงนะครับฝีมือดีการฟิตซ้อมดีน่าเสือแรงเป็นทีเด็ดในรายการครับวันนี้ขุนศึกเพชรยินดีคาเดมี่นะครับ คู่ที่สี่เพชรวังหิน เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ด เจอแก่นนครชายมินบุรีเพชรวังหินเตะขาต่อยหมัดแรงเขาในแข็งแกร่งสู้ดีนะครับสันแก่นนครก็เตะขาต่อยหมัดแรงเช่นเดียวกัน คู่นี้ใกล้เคียงกัน ผมมองว่าแก่นนครถึงจะเสียเปรียบรูปร่างนิดหนึ่งแต่ว่าความมั่นคงดี วันนี้ลุ้นน้ำน็อกได้ด้วยชอบไปที่แก่นนครชายมินบุรีนะครับ และเพลงรายการวันนี้มังกรเพชรไซมอนสนุกเกอร์เจอกับทางด้านเพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทย เรทเปิดมาทางด้านเพชรมังกรเพชรเป็นต่อสิบเก้าต้นต้นหนักแรงความมั่นคงดีนะครับ เล่นแล้วราคาหลายข้อตัวบางทุนเอาเพราะว่าลุ้นน้ำน็อกได้ด้วย ไม่นับไม่น็อกค่อยขยับขยายเพราะว่าเพชรธันวาเขาในแข็งแกร่ง วันนี้ชอบไปที่มังกรเพชรสายหมุนสนุกเกอร์คลับนะครับ ท่านี้ก็กลับขอบคุณแฟนคลับนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอด ขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ